มาอาบน้ำอาบน้ำก่อนมันเหม็น มึงบ่ต้องมาหือหือ กินได้หน่อยนี่ <laughs> เฮ็ดคุมยุมอยู่ มันอาบง่ายกว่าโอลาฟนะนี่ บอกโอลาฟได้อาบก็สิแล้วได้พี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังแป๊บสวย วันนี้มาอาบน้ำให้ น้องอันนาเปลี่ยนสื่อเลยนะพี่น้องเพราะถ้าห้องโอละเอาลีฟมันหลงกัน
เปลี่ยนเป็นทางการแล้ว เพราะว่าในใบใบใบหมอเขียนว่าอันนา ใบอันวัคซีนอะ
อย่าถอยมันจะโดนแน่
หนูหนาวเหรอ
น้ำอุ่นอยู่ดิ
น่าจะมากอยู่เด้อ เพราะมันเวลา เวลาที่เราเย็นน้ำให้มันกินแล้วมันมักมันมักลอยไปนอนอ่ะ
มันเล่นเวลาเล่นน้ำเองจะเล่นแต่ว่าให้อาบให้จะห้อง
ว่าเราคือกัน
ถ้าจะเล่นเนี่ยฉันจะเล่นเองค่ะนะ ไม่มีใครช่วยหล่อนได้หรอกหล่อนจะสกปรกไม่ได้
อืม
ปีตาตายให้ดอก อาบน้ำสะอาดสะอาดหอมหอมแล้วมันจะหอมหอมดมหอมหอม
เขาเข้าช่วยเหลืออีกแล้ว
ไม่มีใครช่วยหล่อนได้หรอกแม่อาบน้ำให้ก่อนสิ นั่นน้ำเพียงข้อแล้วประเดี๋ยวมึงตาย ตายแน่ หล่อนตายแน่ เอา เอาน้ำลึกแล้วเอาเอา
อันนา อาบน้ำเหรอหนูอาบน้ำ โอ้ยหนูหนาว อ่าแม่พี่เช็ดตัวให้หนูหน่อย
ไปไหนมาเอาผ้าเช็ดตัวมาดิ แป๊บเดียวกับสะดีสะดิ้ง
ขนมันแห้งอยู่ค่ะ แห้งว่า โอลาฟนี่
กลัวสีแห้งปะอันนั้น
โอ้โอ้
ถึงคิวแล้วจ้า ถึงคิวแล้วจ้า เว้ยบอกโอลามันไทยบอกเห็นเพราะมันสีเดียวกันกับอ่าง นี่นะคะทุกคนอันนี้ไม่ได้รีวิวไม่ได้จะจ้างรีวิวเด้อแต่ยี่ห้อนี่หอมมานะคะสีนี้นะคะมันจะเป็นคิวอาน้ำสุนัขนะครับ มันกินเอียงกับบะหลัวแต่มันกินคือเยลลี่นี่ไหม กินคือเยลลี่กินคือปีโป้คือขนมนี่ ถ้าอาบแล้วหอมมากนะคะยืนพิงเลยจ้ายังก็ไม่รอดจ้า
อันนาก็บ่หอมว่ะ
โอ้ยมันบ่ได้มีขน มันต้องรอแห้งก่อนนะ
น่าจะต้อง
หล่อนยังไงก็ไม่รอด
ทาแป้งในหน้าอะนะ
มันอาถ้าแปลงได้อยู่แต่บอกโอลาฟถ้าแปลงบ่ได้ ยังไงหล่อนก็ไม่รอดจะโอลาฟอันนี้ขนกำลังปู ขนกำลังยาวเลย อืม ลงไปในน้ำนู่น
มาบ้าน มาบันตอนหน่อย
อาบน้ำไปกับบ่เลยนั่นนี่จะไปเรียนนั่นนะลูก ไม่ชอบเล่นน้ำแต่ว่าถ้าเล่นเองนะเล่นแต่ให้อาบน้ำนะไม่อาบบ่มาก แต่นางก็ นั่งไก่ฉันอาบน้ำอยู่ด้วยแล้วนั่งแบบว่า
หนูสกปรกเลย
นี่ว่ามันแม่แม่สินอนก็จะยืนให้เกาะแบบนี้นะคะแล้วให้ทำความสะอาด
มันก็ ซื้อตัวใดใหม่ เขามาแต่บ้านเขามาแต่เขาเลย
ไก่เลยอันนี้ตรงนี้ เอาไว้ อาไก่จะกินกันพอดีเลย เดี๋ยวตอนเย็นพี่ทุกคนจะทอดให้กินใหม่โอเคไหม ไก่เดี๋ยวยืนแล้วก็ทอดให้กินตอนเย็น อาบน้ำให้ลูกให้เต้าแล้วก็กินข้าวด้วยพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ นึ่งปลาสวายมึงมันเงียบๆอยู่กูนะ มันนี่หนึ่งเปื่อยมันเนี่ยหนึ่งใส่แบบซึ่งเลย นี่ อื้อนี่ เห็นบ่ ยั่วบ่นี่ อืม ทอดไก่นะคะ เก่งให้พอ ต้มปลาค่ะ หนึ่งปลาจ้า ต้องทำโอลาฟเหรอ เขาเป็นจังเกียร์บ้างกินเขาอิ่มก่อน ใช้มือเลยนะจ๊ะ
เป็นบ่อย
มันตื่นเต้นตลอด
เมื่ออารมณ์ประมาณเขาอ่ะ เขาสะเอะอ่ะเขาสะอึกอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ปีกไก่นะจ๊ะ กินข้าวแรงพี่น้อง เฮ็ดเองกินเอง ไม่ได้ซื้อเด้ สมปากของเจ้าของในตู้เย็นโดนหลุนตาโดนโดนล่ะ เอามานึ่งกินยังอร่อยเหมือนเดิม พี่น้อง กับแกงเฮ็ดพออัน พี่สาวอาม่าพี่แจ็คเพื่อนอาม่า กินกับหมักแข้ง ส้มปลานะ หนึ่งผสมกับหมักแข้งมะเขือพวง หนึ่ง แล้วก็ ผักผงชูรส โอ้ นี่เป็นการยังไงสินบ่ อืม เพราะว่าหนึ่งมันเปื่อยแล้ว อาบน้ำให้ลูกอะไรมันมุนกรุ๊บ อืม ให้เขาสองคน ลูกอ่อนไปไว้ในบ้าน พี่น้องเปิดแอร์ไว้ให้มัน ต้องได้วีขนซ้ำเพราะว่าขนมันโดนเวลาอากาศมันร้อน มันจะผัดขนเป็นปกติหน่อยนิดนึงละสั่น มาเด้อมาทางกินข้าวเด้อ นี่นะคะสภาพสองพี่น้องหลังจากที่อาบน้ำแล้วแล้วเลยค่ะ นุกเพิ่งกินข้าวนะคะกระเบื้องสภาพบ้านนะคะ สี่ค่ะ กัดแมสค่ะล่าสุดกัดเงินใบซาวดิฉันค่ะแห่งนี้ใบเดียวอยู่ในกระเป๋านี่มีใบเดียวโคโลนี่พี่น้องมึง การใบซาวดิฉันห่างเบิร์ดดิฉันกับมาดูจะทำยังไงกับซุ่มเด็กน้อยพวกนี้แล้วนะคะ หายก็ไม่ได้นะคนหายเดี๋ยวก็เครียดที่สู้ไปเซ็ต อืม ใครทำบ้านพังเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวนี้จะโดนแม่จะตีให้ดู อีจอยที่เล็กนี่ที่หนึ่งนี่พี่น้องนี่อีน้อยๆนี่ นี่ เขาร่วมมือกันต่อสุดนี่ เขาร่วมมือกันทำลายรางบ้านอะ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งพี่น้อง ดูนะคะ นี่ ขนคราบนี้คือทั้งฉี่ทั้งอะไรแบบเป็นเต็มกันนะพี่น้องนี่มึงขน คนอย่างนี้คือร่วงเต็มบ้านเลยนะ แล้วก็ต้องดูดฝุ่นความสะอาดทุกวันน่ะ พี่น้องนี่อีนี่หน่อยนี่ข้างๆนี่ ตัวดนตรีนี่ มันจะโดนสังหาร เมียดกระมั่งเบิด จะไปสุกโคลี่มาแต่ใส่เมียดพอมันบอกให้จังไดบุ ตัวดีใช่ไหมนี่ อีนี่คือตัวดีใช่ไหม ฮะเดี๋ยวอะไรติดเดี๋ยวดูแม่เราเอาให้ก่อน อะไรติดนี่ดู ดูอะไรติดคอ นี่ไปทำอะไรมานี่ โอ้ยลูกบักห่ามึงเอ้ย แต่อีนี่จะอีนี่จะมี safe zone นะคะอีอีลูกสาวนี่จะมีที่ที่ safe zone นะเวลาหนูตีก้นเนี่ยมันจะจะวิ่งหนี พุ่นลัง ลังกล่อง จะสิอะไรไปน้องเอ้ยเอามาอยู่น้ำกันในสองคนเนี่ยพอถือกัน ขาดแต่กัน ฉี่มีทุกที่เลยนะคะทุกคนหนูไม่รู้จะเอาไป ยังไงให้แบบไม่มีฉี่ไม่มีอะไรนะคะหล่อนทุกคน ถ้าเสียจังไหนพี่น้องรู้วิธีแบบสอนฉี่สอนอะไรก็บอกหน่อยนะคะ เห็นปะ หล่อนจะฉี่ไปซะทุกที่หนูก็จะเช็ด พูด ลูกมันจะเหยียบกูน่าจะเหยียบหมาตายอยู่ นี่ ก็ต้องทิ้ง นะคะ เป็นแบบนี้นะพูนขึ้นฮอตหมอนพูนพูน ไฮไฮไฮ อีตอยฮีเล็ก ไม่ไม่ทำอะไรไม่ไม่ได้ตีโอลาไม่ไม่ตีโอลาโอ้โอ้โอ้อือหือ ไม่ไม่ได้ตีไม่ไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีน้องด้วย อืม เดี๋ยวมันหมุนผสมกูนี่ ลูกบักฮามึง ลูกบักฮามึง หืมหืม ทุกเช้านะคะเราจะปลุกนะคะแปดโมงเก้าโมงเราจะอย่าลงมาข้างล่างแล้ว ก็ต้องเปิดปิดแอร์ข้างบนเพราะลงลงมาเปิดแอร์ข้างล่างให้ลูกนะคะ แล้วก็จะทำคอกโอลาฟครับอันนั้นไปข้างนอกก็จะติดแอร์ทำเป็นห้องกระจกไว้ให้ข้างนอกด้วยว่าน้องเพิงนี่แพ้คนได้แต่ว่ามักเล่นมักหอมชอบรักรัก ก็ยอมยอมเลี้ยงอ่ะยอมเลี้ยงทุกคนก็ยอมมาแพง ได้เอามาได้เลี้ยงแล้วอ่ะก็ไม่ได้อยากแบบจะทิ้งจะให้เขาไม่สบายทุกคนเขาได้เลี้ยงแล้วลูกเขาก็ต้องสบายดิ เขาในกระสร้างมันข้าวในคนละหนึ่งกระสอบ คนละรถ เรื่องนี้ นี่ มึงไม่เวียกเลย ถ้าแม่เจ็บยังไงเอา ฮะ ถ้าแม่เจ็บมันจะตีนะ ไม่ได้เจ็บเพราะไม่ได้เจ็บเพราะกัดได้เจ็บเพราะเล็บขูด คนละปวดประสาทน้ำลูกเขาไปเฮ้ยโอ๊ยแม่เจ็บแล้ว มันจะหืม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  หืม มันมีคำว่าหยานเด้อมันมีคำอนอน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  นอนครับแม่คนทำมิตรเสือในสุดในอย่างก็คือแบบเออมีแต่คนลูกคนเต้านะครับพี่น้องมีแต่คนลูกคนเต้า สะพงสะพาแต่ละตัวทุกผ้าห่มหมอนมุงมีเบิร์ดนะอ่ะอีกหน่อยก็มาเล่นน้ำเห็นป่ะ โอเคโอเครักเท่ากันค่ะ รักลูกให้เท่ากันนะคะรักซ้ำกันพี่น้องค่ะเวลาขากับขาทั้งสองเวลาขากับขาทั้งสอง อีนี้มันก็ตาหักอยู่แต่ยังไม่ตาสร้างกับไปตาสร้างนี่ มันมีคิ้วด้วยนะมันลิกจิกมันน่ารักแต่ว่ากับเพื่อนรักขากับขาทั้งสองนะพี่น้องไม่ต้องห่วงค่ะได้ฉันรักลูกซ้ำกัน <laughs> และอีกอย่างก็คือ อย่างไรสิบอกจะก็ลืมล่ะ ลืมซ้ำอ่ะฝากติดฝากถ้าผู้ใดอยากให้เฮ็ดเพจบ่พี่น้องมีมีคนอยากติดตามไหมเพจอันนากับโอลาฟสิว่าสิเฮ็ดอยู่พี่น้องอีกช่องทางหนึงสินะก็ลุงลุงก็อยากลองทำให้ลูกดูสินะเพื่อ อืมเป็นก็เป็นเพื่อและเป็นรายได้เสริมของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปแล้วล่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยังไม่ได้ลงคลิปเลยพวกไปเข้าไปในบ้านยังไม่ออกมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะเพื่อนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะโอลาฟโอลาฟจุ๊บกล้องหน่อยกล้องหน่อยโอ้ยบอกหาเว้ยคุณอีกนิดหน่อยไปหากินอีกแล้ว ไปแล้วค่ะปวดหัวนะมา